มีเขาดิดเหลือไหมก็ดูดิค่ะเหลือไหมเหลือแต่ข้าวสวยสวยเราไค่ะห็นแล้วค่ะเลยเหลือแต่ข้าวสวยสวยเลยใช่ค่ะสวัสดีครับวันนี้ลูกศรตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่ตำบลตาสังนะครับอำเภอบรรพุศวิสัยนะครับจังหวัดนครสวรรค์มาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายต่อสั้างฟางข้าวตาคู่เกษตรตองแปะแล้วก็อะมิโนเร่งรากอยาง่ต่อแปลงนาของพี่สมรวยนะครับค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับพี่สมรวยกันว่า ใช้ต้มแปดมาหลายรอบแล้วรอบนี้มีผลงานยังไงบ้างนะครับค่ะพี่ดีครับสวัสดีครับค่ะวส,คสวัสดีค่ะ,ค,ะคุยให้ฟังหน่อยครับรอบนี้ก็ข้าวกินไอ้นี่ดีนะลากลึกมากแล้วก็แต่คอดีอะค่ะคดินเละรอบนี้รอบที่ห้าแล้วนะคะข้าวเขียวงาทั้งแปลงกินปุ๋ยดีอะค่ะอ่าดูเสมอทั้งแปลงเลยนะใช่ค่ะสวยสวยทุกคน วันนี้กี่วันแล้วพี่สี่สิบสองวันวันนี้ค่ะสี่สิบสองวันนะครับค่ะก็ขอหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับค่ะขอสอดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานคู่หูตองแปดนะคะซึ่งครั้งแรกเลยพี่แต๋วมีปัญหาเข้าดิบเยอะเนาะใช่ค่ะข้าดิบข้าหางขา้าโอลิเกตพุ่มพวงอะไรนักหน่มนักหนาเลยะคะ่ะอืมแล้วมารอบถึงรอบที่ห้าพี่มีเข้าดิบเหลือไหม ก็มีเขาดีดเหลือไหมก็ดูดิคะเหลืยวไหมเหลือแต่ข้าวสวยสวยเห็นนะคะหรืออย่าเหลือแต่ข้าวสวยสวยเลยใช่ค่ะก็คือเขาสมอดีมากใช่ค่ะเขาค่อยลดลงเพราะว่าเขาดีที่เราสะสมมาจะค่อยค่อยหายไปนะครับก็เบาบางลงจนครั้งนี้รอบที่ห้าแล้วค่ะประทับใจยังไงบ้างคะสาหรับตองแปด ่าประทับใจนี่นะเอาก็กําจัดวัชพืชหลายอย่างอะคะ่ะพวกไอ้พริกนาะพวกทุกอย่างอะคะ่ะวัชพืชไม่ใช่ว่าจะเพาะข้าวดีดนะคะที่อยู่ในแปลงนานี้เนาะนแปลงนาค่ะคือครั้งแรกที่มาคือรกมากใช่ค่ะที่เรามาดูแปลงพริกนาะข้าวสารพัดแถวหมูแล้วก็ไอ้กหนวดปลาดุกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะตอนนี้คือหายไปทั้งหมดแล้วใช่ค่ะก็คือถ้าเหลือก็อยู่ประมาณสักสิบไม่เกิน20่สิบเปอร์เซ็นต์นะจัดวัชพืชทุกอ,อย่างที่เหลือทั่วแปลงนะครับค่ะแล้วก็ย่อยต่อสั่งฟางข้าวให้มาเป็นปุ๋ยเนาะใช่ครับตอนนี้ก็เหลือแต่ข้าวสวยๆนะครับใช่ค่ะทุกคนคู่หูตองแปดนะคะวันนี้เราอยู่ที่บรรนตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์น,นะคะท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เบอร์อะไรคะ0 8 7 1 9 9 7 8 6 3่ค่ะยินดีให้คำปรึกษานะคะค่ะพี่สํารวยนะคะ,คะท่านใดมีปัญหานี้รีบติดต่อมาด่วนเลยค่ะหรือว่าโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้เนาะฝากผลงานคู่หูตองแปดด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาอัพชมในเดี๋ยวเรามาอัปเดตในคลิปหน้ากันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ,คะ